คลื่นทะเลยามค่ำคืน เสียงน้ำทะเลกระทบฝั่ง ดังฟู่ซ่า ฟู่ซ่า ซู่ซ่า แสงจันทร์ส่องแสงกระทบน้ำทะเล เป็นวิวสวยงาม จันทบุรีในยามนี้มีลมทะเล แต่เป็นลมร้อน ไม่ใช่ลมเย็น ทะเลยังคงมีคลื่น ดวงจันทร์ก็ยังคงสาดแสง คนไกลจากถิ่นฐานอื่นได้มาพบเจอ รู้สึกตื่นตาตื่นใจ นานครั้งต่อปีได้มีโอกาสมาพบเจอ ต้องเก็บไว้เป็นความทรงจำ เสียงคลื่น เสียงน้ำ เสียงของสายลม แสงของดวงจันทร์ ท่ามกลางท้องทะเล ดูสวยงาม น่าประทับใจไปตลอดกาล